สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูหมิวในวิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยนะคะ ในครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรจำได้หรือเปล่าเอ่ย เราเรียนเรื่องวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 รูป 5 เสียงนะคะ 4 รูป 5 เสียง มีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ เสียงสามัญจะไม่มีรูปปรากฏให้เห็น เสียงเอกก็จะมีอะไรเอ่ย ไม้เอกตรงนี้นะคะ เสียงโทก็จะมีไม้โทเป็นรูปปรากฏให้เห็นนะคะ เสียงตรีก็จะมีไม้ตรี และเสียงจัตวาก็จะมีไม้จัตวานั่นเองค่ะ และเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการผันอักษรกลาง ซึ่งสามารถผันได้ทั้งหมด 5 เสียงนะคะ ได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ ส่วนในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการผันอักษรสูงกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนภาษาไทยหน้าที่ 53 ถึง 55 นะคะ หน้าที่ 53 ถึง 55 จะเป็นในเรื่องของการผันวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ ส่วนในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการผันวรรณยุกต์อักษรสูงกัน ซึ่งอยู่ในหน้าที่ 54 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในการผันอักษรสูงกันนะคะ อักษรสูงมีอะไรบ้าง มีทั้งหมด 11 ตัว นักเรียนยังจำกันได้อยู่หรือเปล่านะคะ ที่ครูหมิวสอนไปแล้วในเรื่องของไตรยางศ์ ไตรยางศ์ก็จะมีอักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำใช่ไหม อักษรสูงเรามีเทคนิคการจำก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ยังจำกันได้อยู่ไหมคะ อักษรสูงนะคะ สามารถผันได้ 3 เสียงเท่านั้นนะคะ สามารถผันได้แค่ 3 เสียงเท่านั้น อักษรกลางเราผันได้ 5 เสียงใช่ไหมคะ แต่อักษรสูงเราผันได้แค่ 3 เสียง ได้แก่ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ ให้นักเรียนชูมือขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ อักษรสูงสามารถผันได้แค่ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา เสียงเอกแทนด้วยนิ้วชี้นะคะ เสียงโทก็คือนิ้วกลาง และเสียงจัตวาก็คือนิ้วก้อยนั่นเอง
มาดูที่คำแรกกันก่อนเลยนะคะ คำว่าผา ผออาผา อักษรสูงนะคะ อักษรสูงสามารถผันได้ทั้งหมด 3 เสียง ก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา ถูกต้องไหมคะ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา ดังนั้น ถ้าเราลองผันเป็นเสียงเอกดูนะคะ ผออาผา ลองเติมไม้เอกเข้าไปจะเป็น ผ่านะคะ ผออาผาไม้เอกผ่า แล้วถ้าเราลองเติมไม้โทลงไป ผออาผา ไม้โท พา มาค่ะ ต่อมานะคะ เสียงจัตวาล่ะ จะเป็น ผออาผา เป็นผออาผาเฉยๆนะคะ เอ๊ะ อาจจะสงสัยว่าทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่เติมไม้จัตวาเข้าไปนะคะ เพราะว่าผอผึ้งนะคะ ผอผึ้งอยู่ในอักษรสูงอยู่แล้วนะคะ ผอผึ้งอยู่ในอักษรสูงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรนะลูก ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรที่อยู่ในอักษรสูง ถ้าผันเป็นเสียงจัตวานะคะ ถ้าผันเป็นเสียงจัตวา เราไม่ต้องเติมไม้จัตวาเข้าไปนะคะ ไม่ต้องใส่รูปวรรณยุกต์เข้าไปนั่นเอง แล้วก็อาจจะสงสัยอีกว่า อ้าว แล้วเสียงสามัญกับเสียงตรีล่ะ เสียงสามัญกับเสียงตรีผันไม่ได้หรอ คำตอบก็คือ ผันไม่ได้นะคะ อักษรสูงไม่สามารถผันเสียงสามัญหรือเสียงตรีได้ แต่เราสามารถนำอักษรต่ำนะคะ นำอักษรต่ำเข้ามาผันได้ ก็จะเป็นคำว่า พานะคะ พออาพา ก็จะเริ่มจากคำว่า พา แล้วก็มาผ่า แล้วก็มาผ้านะคะ เสียงตรีต้องเป็น พานะคะ พออาพาไม้ตรีพา และสุดท้ายก็จะเป็นผานะคะ ลองผันดูค่ะ พา ผ่า ผ้า พ้า ผา คำต่อมานะคะ คำว่าฝาย ฝออายอฝาย เติมไม้เอกลงไปจะเป็น ฝ่าย ฝออายอฝาย ไม้เอก ฝ่าย เติมไม้โทลงไป จะเป็นฝ้าย ฝออายอฝาย ไม้โท ฝ้าย และเสียงจัตวาค่ะ เราต้องเติมไม้จัตวาไหม ไม่ต้องเติมนะคะ ไม่ต้องเติม ก็จะเป็นคำว่า ฝายเหมือนเดิมนะคะ ฝออายอฝายนะคะ ฝอฝาก็อยู่ในอักษรสูงอยู่แล้ว ไม่ต้องเติมวรรณยุกต์เข้าไป แล้วถ้าเรามาลองเป็นเสียงสามัญดูล่ะ จะต้องเป็นตัวไหนคะ ฟออะไรเอ่ย ฟอฟัน ฟอฟัน เริ่มที่คำว่า ฟายนะคะ ฟออายอฟาย เสียงสามัญ ฟาย เสียงเอกฝ่าย เสียงโท ฝ้าย และเสียงตรี ฝ้ายนะคะ สุดท้ายเสียงจัตวาคือฝาย ผันพร้อมกันนะคะ ฟาย ฝ่าย ฝ้าย ฟ้าย ฝาย คำต่อมาค่ะคำว่าของนะคะ เติมไม้เอกลงไปจะเป็นของ เติมไม้โทลงไปจะเป็นข้องนะคะ และจัตวาค่ะ เสียงจัตวาก็จะเป็นของเหมือนเดิม ขอองอของนะคะ เสียงสามัญนะคะ เสียงสามัญจะเป็นคำว่าคอง ต่อมาค่ะ คอง ของ ข้อง ค้อง ของนะคะ คอง ของ ข้อง ค้อง ของ คอควายอยู่ในอักษรต่ำนะคะ เรานำมาช่วยให้ช่องครบเหมือนเดิมเท่านั้นนะคะนักเรียน คำต่อมาค่ะคำว่าสวยนะคะ สออวยอสวย เติมไม้เอกลงไปค่ะ ผันเป็นเสียงวรรณยุกต์เอกนะคะ เป็นสวย ไม้โทค่ะ สวย และจัตวาค่ะ คือตัวอะไรคะ สออวยอ สวยเหมือนเดิมนะคะ แล้วถ้าเป็นเสียงสามัญ เสียงสามัญจะเป็นตัวซอโซ่นะคะ ซอโซ่อยู่ในอักษรต่ำ ซออวยอ สวยนะคะ ลองผันดู สวย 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 แล้วก็สวยนะคะ สุดท้ายคือสวย ถูกต้องแล้วค่ะ คำสุดท้ายนะคะ ที่ครูหมิวจะยกตัวอย่างให้ดูก็คือคำว่าฉันนะคะคำว่าฉัน ชออะนอ ฉัน เติมไม้เอกลงไปจะเป็นฉัน เติมไม้โทลงไปจะเป็นชั่นนะคะ และจัตวาก็จะเป็นคำว่าฉันเหมือนเดิม และถ้าเสียงสามัญล่ะ ไม่ใช่ชอชิงแล้วนะคะ แต่จะเป็นชอช้างค่ะ ชอช้างอยู่ในอักษรต่ำนะคะ ชัน ฉัน ชั่น ชั้น ฉัน เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้สักเล็กน้อยเกี่ยวกับการผันอักษรสูงกันก่อนดีกว่านะคะ อักษรสูงสามารถผันได้แค่3เสียง นั่นก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวานะคะ ส่วนเสียงสามัญและเสียงตรีเราไม่สามารถผันได้ และที่สำคัญนะคะนักเรียน เราไม่ต้องใส่รูปวรรณยุกต์หรือว่าไม้จัตวาเนี่ยลงไปที่ช่องของการผันเสียงจัตวาแล้ว เพราะว่าอักษรสูงนะคะ อักษรสูงเป็นอักษรที่มีเสียงสูงของมันอยู่แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ไม้จัตวาลงไป เพื่อที่จะบอกว่ามันเป็นอักษรสูงนะ ไม่ต้องค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในหมวดของอักษรสูงอยู่แล้วนะคะ เวลาที่เราเขียนคำเราก็เขียนคำได้ปกติเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นงานที่ครูหมิวมอบหมายให้นักเรียนทำในวันนี้ ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่ใบงานการผันวรรณยุกต์หน้า 2 นะคะ ให้นักเรียนผันวรรณยุกต์คำอักษรสูงตามที่กำหนดให้เรามาดูคำตรงนี้กันก่อนนะคะ ให้นักเรียนดูคำนะคะ อย่างตัวอย่างคำว่าผึ้งนะคะพออึงอผึ่งไม้โทผึ้ง เราผันเสียงสามัญได้ไหม ไม่ได้นะคะ อักษรสูงผันเสียงสามัญไม่ได้ ดังนั้นเราก็เลยขีดเส้นเล็กๆเอาไว้ตรงนี้นะคะ ว่ามันผันไม่ได้ เราก็เว้นเอาไว้ เสียงเอกล่ะ ผันได้ไหม ผันได้นะคะ เราก็เติมไม้เอกลงไปเป็นพออึงอผึ่งไม้เอก ผึ่งนะคะ แล้วต่อมาค่ะ เสียงโท เราเติมไม้โทลงไป จะเป็นคำว่าพออึงอผึ่งไม้โท ผึ่ง เสียงตรี เราผันได้ไหมคะ เราผันไม่ได้นะคะ อักษรสูงผันเสียงตรีไม่ได้ เราก็ขีดเส้นเล็กๆเอาไว้ตรงนี้แบบนี้เลย และเสียงจัตวา เราต้องเติมไม้จัตวาลงไปไหมคะ ไม่ต้องเติมนะคะ เพราะว่าผอผึ้งอยู่ในอักษรสูงอยู่แล้วนะคะ เสียงสูงอยู่แล้วเราไม่ต้องเติมนะคะ ดังนั้นเราก็เขียนเป็นคำว่า ผออึงอผึงนั่นเองนะคะ และข้อต่อมาค่ะคำว่าฝานนะคะคำว่าฝาน เสียงสามัญเราผันได้ไหม ผันไม่ได้ก็ไม่ต้องเติมนะคะ ฝาน ฟออานอฝาน เติมไม้เอกลงไปก็จะเป็นฝาน เติมไม้โทลงไปก็จะเป็นฟานนะคะ เสียงตรีเราผันไม่ได้ เราก็ขีดเส้นเล็กๆละเอาไว้นะคะ แล้วเสียงจัตวาล่ะ จะเป็นฟออานอฝานเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องเติมไม้จัตวาลงไป เท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำแค่หน้า 2 เท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อส่งครูหมิวไว้ที่โน้ตตามเดิมเลยนะคะนักเรียน ส่วนในวันนี้นะคะ ครูหมิวก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอยากจะถามครูหมิวให้ทักมาถามได้ที่ไลน์ส่วนตัวเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ